ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยาม ไปดูธรรมชาติงดงาม ไปดูธรรมชาติงดงามช่วยกดติดตามช่องแลนพาเที่ยวช่วยกดติดตามช่องแลนพาเที่ยว
ใช่ฮะ
อ๋อสวนนี้ใช้แดด70ค่ะเพื่อนๆ70ค่ะ แล้วบอนก็อยู่ในตู้ แล้วก็สวยงามมาก นี่ค่ะ สวยมาก ต้นนั้นมีชื่อไหมคะ
อันนี้เหรอฮะ
จ้ะ
อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองฮะ
นั่นศิลาหุ้มทองนะคะ เอ๊ะทำไมมีต้นเล็กๆปนอยู่ที่คุณขวัญยกออกไปเมื่อกี้
อ๋ออันนั้น บัวสวรรค์ฮะ
อันนั้นบัวสวรรค์เนาะที่ยกไปเมื่อกี้ก็ใช่ไหมคะ
ใช่ อันที่ยกไปเมื่อกี้นี้เป็นวาสนาดีฮะ
อ๋อ โอเค ไปชมตู้ต่อไปค่ะ
แม่พันธุ์
มาอีกตู้หนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์เนาะ
แม่พันธุ์ฮะ
อดใจรอสักครู่นะคะ เราจะไปพาเพื่อนๆไปชม ต้นที่ชนะประกวดมา จะพาเพื่อนๆก็ไปชมตรงนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบอนแม่พันธุ์เนาะ
ใช่ฮะ
สีชมพูนี่มีชื่อไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ
เป็นลูกไม้ค่ะ
เป็นลูกไม้ข้างในคือพัทยานะคะ
ใช่ค่ะเป็นพัทยา
สีเขียวนี่คือบอนที่สวนนี่
ใช่ฮะสมประสงค์ฮะ
สมประสงค์ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือลูกไม้ใบเปลือกไหมคะ
อันนี้สมประสงค์ฮะ
อันนี้ก็สมประสงค์เหรอ
อันนี้ลูกไม้ฮะ
อันนี้ลูกไม้เนาะ
ครับ
อันนี้ลูกไม้ อันนี้คือเจ้าจักรพรรดิไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือเจ้าจักรพรรดินะคะ
อันนี้ ไม้หน่อฮะอันนี้
นี่ไม้หน่อเนาะ อย่างนี้เราก็มีจำหน่าย
ใช่ค่ะ
มีนะคะแล้วใบกลมนี่
มี นราธิวาสฮะอันนี้
นี่นราธิวาสเหรอ
ใช่ฮะ
นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เราพาเพื่อนๆออกตลาดนะ ชมนราธิวาสค่ะ เจอแต่ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะไซส์ใหญ่จะเป็นแบบนี้ค่ะนราธิวาสบอกเลยนะ เป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่สวยมาก ที่สวนมีไซส์จำหน่ายไหมคะ
หมดไปแล้วค่ะ
หมด
ต้นนี้เดี๋ยวก่อนหนูจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
แต่ไม่ชื่อ
มี
เป็นบอนที่สวนไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ
เป็นไม้เก่าฮะ
โอ้ยสวยเด่นมากเลยอ่ะ
ไม้เก่า
นี่เป็นไม้เก่าอีกตัวหนึ่งมีไซส์จำหน่ายไหมคะ
ใช่ ไซส์จำหน่ายตัวนี้หมดไปแล้วค่ะ
แล้วถ้าเพื่อนๆจะขอแบ่งตรงนี้ล่ะคะ เห็นมีอยู่หลายกระถาง1 2 3 4กระถาง
<laughs>
เห็นมีอยู่4กระถางค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะขอแบ่งเนี่ย แบ่งได้ไหม บอกเลยนะคะว่าสวยมากเนี่ย เพื่อนๆค่ะโทรมาสอบถาม
โทรมาคุยได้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 
โทรมาคุยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอเวลานึกชื่อก่อนนะ เจ้าของสวนนึกชื่อไม่ออก แต่บอกเลยนะว่าสวยมากเนี่ย
<laughs> เยอะจัด
สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย ใบเขาทรงนี้ แล้วก็สีชมพู กระดูกออกน้ำตาลค่ะ เพื่อนๆค่ะ กระดูกออกน้ำตาลค่ะ สวยมาก บอกเลยนะว่าสวยนี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็คือเขาจะโตขึ้นมาหน่อยหรือว่ายังไงคะ
อันไหนฮะ
เหมือนสีเขาจะอ่อนกว่า
ใช่ใช่ฮะสีอ่อนกว่า
ใช่ไหมคะ อันนี้สีเขาจะอ่อนกว่า
ใช่ฮะ
เหมือนกับเขาโตเต็มที่ยังคะ
ก็ยังนะคะเพราะว่ามันยังเล็กอยู่หัวยังไม่มีเลยค่ะ
ใช่ไหม อ๋อ
ยังเล็กอยู่
แล้วใบจุดนั่นใช่พันดาวไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยเราก็ตาดีดีเนาะเขาไปแอบอยู่เราก็เห็นดูค่ะอันนี้ไก่อะไรไหมคะ
ไก่เศรษฐี
นี่ไก่เศรษฐีเนาะ
ใช่
เพื่อนๆค่ะดูชายชนสวนนี้ค่ะ แดงเต็มหน้าเลยนะคะบอกเลยสีเขียวแปะมาหน่อยนึง สวยมาก
ที่สวน
อันนี้ก็คือนี่
อันนี้แหละฮะ
ค่ะ
ลูกไม้ฮะ
อันนี้ก็ลูกไม้และนี่ต้นนี้กระดูกชัดเจนมาก
ลูกไม้เหมือนกันฮะ
โอ้ยตายแล้ว ดูลูกไม้ต้นนี้ ดูใบเขา อุ้ยเอาจริงๆนะ
ใบจะชัดกระดูก เขาจะชัดนิดนึง
ดูค่ะ กระดูก ชมพูเข้มชัดเจนมากเลยค่ะแล้วใบสวยใบทรงสวยมากเพื่อนๆดูค่ะดูค่ะ
ชมพูเข้มฮะชัด
อย่างนี้มีไซส์จำหน่ายไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ
ค่ะ ส่งขลามาอันเนี้ยไม่แน่ใจใช่ใช่เพราะว่ามันจะต่างกับ
อันนี้สงขลานะคะ
นาราธิวาส
นราธิวาสเขาจะต่างกันเนาะ
ใช่ ใช่
ลูกของเพชรมณฑลค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะมีหลายกระถางนะแบ่งปันไหม
เพิ่งจะผ่าไปฮะอันนี้จะเป็นไม้มาหน่อฮะอันนี้หน่อ
อันนี้ไม้หน่อเนาะ
ใช่ฮะไม้แยกหน่อ
แต่เรามีไซส์จำหน่ายเนาะ
ใช่ครับกำลัง
ถ้าเพื่อนๆต้องการไม้แยกหน่อก็โทรมาสอบถามใช่ไหมคะ
ผ่าไปได้สักพัก ได้ได้ใช่ฮะ
แล้วก็ เป็นลูกไม้เป็นผ่าชิ้นผ่าก็มีนะคะ
ใช่ฮะใช่ฮะใช่
ก็มีสวยค่ะสวยมากสวยมากบอกเลยว่าสวยค่ะ เนี่ยเราเห็นต้นจริงของเขาสวยค่ะสวยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยเลยล่ะบอกเลยดูค่ะ ดูเขากัดสี ดู มาอีกตู้หนึ่งค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะคะตรงนี้เป็นดงนารีบูรพาค่ะ
กับชายชนฮะ
นารีบูรพาสวนนี้นะคะเพื่อนๆดูค่ะอย่างไซส์นี้เราเปิดจำหน่ายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
ถ้า
กระถาง6เนาะ
กระถางหกฮะถ้าไซส์นี้อยู่ประมาณ800ฮะ
กระถาง6 โอ้ย
แต่สีมันได้หมด
นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะนารีบูรพาไซส์นี้นะคะอยู่ในกระถาง6ค่ะ เปิดราคาไว้ที่800 บาทค่ะมีจำนวนเยอะมากเลยนะคะถ้าท่านใดชอบท่านใดตามเก็บนารีบูรพานะคะแนะนำเลยค่ะแนะนำเลย
อ่าฮะ
ส่วนนี้ไม่ผิดหวังค่ะดูค่ะดูแต่ละต้น ดู ความป้ายของเขา ดูค่ะความป้ายของเขา อยู่ในกระถาง6ค่ะ แล้วถ้าไซส์เล็กลงมาราคาก็จะลดลงมาใช่ไหมคะ
จะลดลงมาใช่ฮะใช่ฮะ
และต้นนี้ค่ะคืออะไรเอ่ย
องค์หญิงทอฝันฮะ
นี่องค์หญิงทอฝันเนาะ
ใช่ฮะ
องค์หญิงทอฝันเขาจะโอ้ยสวยอะ
ป้าย
ต้นนี้ก็สวยอย่างนี้มีไซส์จำหน่ายไหมคะ
หมดไปแล้วอะ
นี่ก็หมดเนาะ
<laughs> บางทีทำมาแล้วผ่ามา
อันนี้ชื่ออะไรนะ
อันนี้แหละฮะปราสาททองฮะ
ค่ะ อันนี้ปราสาททองเนาะ
ครับ
ปราสาททองก็เป็นไซส์จำหน่ายนะคะตรงนี้
ใช่ใช่
กระถาง6นี้เราเปิดราคาไปที่ไหนคะกระถาง 6 500เนาะ
500ฮะ ครับ
ถ้ากระถาง8ขึ้นมาก็ราคาก็เพิ่มขึ้น
ราคาใช่
กระถาง6ค่ะเพื่อนๆราคาอยู่ที่500 บาทค่ะ แล้วอย่างชายชนกระถาง6นี่ล่ะคะ หน้าแดงเกือบเต็มอย่างเงี้ย
อันนี้นะคะ ก็อยู่ประมาณที่400
โอ้
500จะอยู่ประมาณนั้นฮะ
อุ้ยตายแล้ว
ไม่แพง
เพื่อนๆขาชายชนแดงเกือบเต็มหน้าเลยค่ะ
<laughs>
ราคา400-500เองกระถาง6ค่ะเพื่อนๆ สวยมาก อันนี้คือรัตนสินใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
เรามีไซส์จำหน่ายไหมคะรัตนสิน
รัตนสินตอนนี้หมดแล้วค่ะ
หมดนะคะ ตรงนี้จะมีตรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่เราให้เพื่อนๆดูค่ะเฮ้ยต้นข้างในนั้นชื่ออะไรเอ่ย คุณขวัญน่ะ
องค์หญิงทอฝันฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ฮะ
ทำไมต้นนี้เขาสวยอ่ะ
<laughs>
เขาไม่เหมือนต้นนั้นน่ะ
อ่ะ บางทีเขาออกมามันไม่เหมือนกันอะใบอะ
ใช่ไหมคะ
แต่ละใบสีออกมาก็ไม่เหมือนกันฮะ
อ๋อต้นนี้สวยเด่นมาก นี่ค่ะที่เราให้เพื่อนๆดูอยู่นี่นะคะเป็นไซส์จำหน่ายนะคะเพื่อนๆเป็นไซส์จำหน่ายค่ะ ชอบต้นไหน เอาปากกามาวงโทรมาสอบถามกันได้ค่ะตรงนี้ส่วนมากจะเป็นไซส์จำหน่ายเนาะ
สอบถามได้ ใช่ฮะ
จะเป็นไซส์จำหน่ายค่ะนี่ค่ะ ราคาอยู่ที่หน้าไม้ อยู่ที่
ใช่
ไม้ต้นนี้ชื่ออะไรชนิดไหนนะคะโทรมาสอบถามกันค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราไม่สามารถที่จะลงราคาให้เพื่อนๆได้ชมทุกต้นนะคะ แต่บอกเลยนะคะว่า ราคาหน้าสวน ยังไงก็ต้อง อาจจะถูกกว่าท้องตลาดนิดหน่อยค่ะราคาหน้าสวน
อ่านิดนึงนิดนึง
ต้นนี้มีชื่อไหม
ลูกไม้ค่ะ
ดูค่ะเพื่อนๆค่ะดูลูกไม้ต้นนี้ค่ะ
เป็นไม้ ใบไทย
โห อันนี้ใบไทยนะคะ
ใช่ฮะ
แล้วใบกลมนี่
อันนั้นเป็นไม้กาบฮะ
อัน
ลูกไม้
นี้ลูกไม้บอนกาบนะคะ
ใช่ใช่ฮะเป็นกาบ
เขายังเล็กอยู่มองไม่ออกเนาะ
ใช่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 ฮะยังเล็กอยู่
ตู้นี้เป็นไซส์จำหน่ายค่ะเพื่อนๆค่ะตรงนี้เป็นไซส์จำหน่ายค่ะโทรมาสอบถามกันนะคะมีไก่อยู่หลายต้นค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะโทรมาสอบถามกันค่ะชมตู้ต่อไป มาอีกตู้หนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะมาอีกตู้หนึ่งโอ้ยอันนี้เป็นแม่พันธุ์ใช่ไหมคะ
เป็นแม่พันธุ์ฮะ
เป็นแม่พันธุ์ต้นนี้มีชื่ออะไรคะเนี่ย
ไม่มีค่ะลูกไม้ฮะ
อันนี้ก็ลูกไม้
ใช่
ตรงนี้มีหลายต้นนะคะ
ใช่อันนี้จะเก็บไว้ฟอร์มฮะ
ดูฟอร์มก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ฮะต้องลงกระถางใหญ่แล้วก็ฟอร์มดูฮะว่าอนาคตเขาเป็นแบบยังไงสียังไง
เขาเริ่มกัดมาแล้วเนาะ
ใช่ฮะใช่
ดูสีเริ่มกัดมาเริ่มให้เห็นแล้วค่ะเพื่อนๆ
ใช่ ใช่
ตรงนี้คือลูกไม้นะคะเจ้าของสวนเอาไว้ดูฟอร์มก่อนค่ะ
ใช่ฮะ
และต้นนี้ล่ะคะ
ตุ๊กแกฮะแต่เป็นก้านเขียวฮะอันนี้
นี่ตุ๊กแกเหรอ
แต่ก้านเขียว
ดูนารีบุรพาสวนนี้โอ้อิจฉาจังเลยอ่ะอิจฉาจังเลย อันนี้ก็คือนพเก้า
ใช่ฮะไม้แยกหน่อ
ต้นนี้ไม้แยกหน่อนะคะ
ใช่ฮะแยกหน่อมาจากอันนี้ฮะ
แล้วอย่างนี้เราแบ่งปัน
มีฮะมี
มีเนาะ
ไซส์เล็กมีฮะ
แล้วอย่างไซส์นี้ ถ้าเพื่อนๆต้องการไซส์นี้แบ่งปันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าอันนี้มันเป็นไม้แยกหน่อมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะฮะมันจะมีเป็นไซส์ที่ ขาย
เยอะเลยอ่ะนพเก้าอ่ะนพเก้าส่วนนี้ก็สวยมากค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะอ๋อ
<laughs> ที่นี่เยอะเยอะอยู่ เนี่ยฮะถ้าเป็นไซส์นี้ฮะ
ไซส์นี้นะคะ
ไซส์นี้
อยู่ในกระถาง4ใช่ไหมคะ4หรือ5
ห้าค่ะ
กระถาง5ค่ะ
กระถางห้า
อย่างนี้เราเปิดราคาไว้ที่อะไรคะ
ถ้าขายอยู่ที่หน้าสวนมีคนมารับก็ประมาณ500
มารับเองราคาอยู่ที่ 500นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ส่งก็โทรสอบถามเองเนาะว่าค่าส่งเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ฮะ
นพเก้าสวนนี้สวยมากค่ะเพื่อนๆแล้วก็เยอะนะคะมีเยอะอยู่นะคะ
แม่พันธุ์เยอะอยู่
นพเก้าตอนนี้ราคาจับต้องได้นะ
ใช่ฮะได้ได้ฮะ
เมื่อก่อนราคาค่อนข้างจะสูงมาก
ใช่
นี่คือพันดาวเนาะ
อ่าอันนี้ พันใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ พันดาว
พันดาว
แล้วต้นนี้ค่ะนี่ให้ดอกแล้วให้ฝักแล้ว
คือ มิตรไมตรี
อันนี้มิตรไมตรีเนาะ
ใช่ผสมไปแล้วนะ
น่ะ <laughs> ที่เมื่อกี้พี่บอกว่าต้นนั้นน่ะใบเขาจะส่งคล้ายมิตรไมตรีเนี่ยพี่เรียกชื่อผิด
<laughs> อ๋อ
<laughs> เรียกชื่อผิด
เออ
แล้วสีชมพูข้างในล่ะคะมีชื่อไหม
ลูก ลูกไม้ค่ะ
อันที่พี่พูดไปอะนะที่พี่ถามไปมันเยอะนะ
ใช่ใช่ ใช่ มันเยอะค่ะเยอะ
มันเยอะ เนี่ยไม่รู้ว่าทำไม
แต่สวย
เรามองว่าสวยค่ะเพื่อนๆขาเนี่ยลูกไม้
ใบใหญ่ ใช่ค่ะ
ดูขอบใบเขาอะขอบใบเขาสวยมากเลยที่เมื่อกี้เราก็พาเพื่อนๆดูนะคะ
ใช่
สวย นี่ก็เช่นเดียวกันนี่เราก็พาดูไปแล้วเนาะ
อ่ะอันนี้ยังฮะ
ยังเหรอไม่ใช่อันเดียวกันอันนี้ลูกไม้อ๋อ
ลูกไม้เอาไม่ใช่ฮะไม่ใช่ลูกไม้ฮะอันนี้ลูกไม้
ไม่ใช่ที่บอกนึกชื่อยังไม่ออกนะคะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ก็สวย นี่ก็สวย โอ้โห โอเค ไปชมตู้ต่อไปค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะมาสวนนี้ไม่ผิดหวังเช่นเดียวกันค่ะโอ้ยดูบอลนอกตู้ค่ะเพื่อนๆค่ะ
<laughs>
คุณขวัญทำไมทำร้ายน้องเขาอย่างนี้อะ ฮะ
อันนี้ถ้าเป็น
เนี่ย
ยกออกมาก่อนค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรแล้วพอนั้นแล้วก็
ไม่เขาสวยอ่ะ
<laughs>
โอ้ยทำไมทำลายกันอย่างนี้ดูสิคะดู
เป็นลูกไม้ครับ
ค่ะ ส่วนมากเป็นลูกไม้
ส่วนใหญ่ใช่
แต่ลูกไม้สวย ลูกไม้เอาจริงๆนะอยู่นอกตู้อย่างนี้สวยกว่าบอลในตู้บ้านเราอีกอ่ะ <laughs> เนี่ย นี่ก็คือชนิดเดียวกันนะเนาะ
ใช่ครับใช่ค่ะ
เนี่ยดูต้นนี้สิเพื่อนๆขานี่ค่ะ
ใบ ใบจะใหญ่
อย่างนี้มีไซส์จำหน่ายเลยเนาะ
อ่าตอนนี้หนูเพิ่งจะผ่าไปค่ะ
เพิ่งจะผ่าไปเนาะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆค่ะถ้าจะแบ่งปันต้นใหญ่มีหลายต้นค่ะโทรมาสอบถามเลยรับรองเจ้าของสวนต้องใจอ่อน บอกเลยนะคะว่าส่วนมากเจ้าของสวนใจอ่อนแน่นอนค่ะไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่มีเยอะเลยค่ะเราแอบเห็นมาแล้ว แล้วสวยไม่รู้ว่าเราชอบอ่ะ มาอีกตู้หนึ่งค่ะโอ้โหตรงนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์เนาะ
ใช่ฮะ
แล้วต้นเล็กนั้นจำหน่ายไหมคะ
อ่าอันนี้เป็นลูกไม้หมดเลยฮะไม่ได้จำหน่ายฮะ
ไม่ได้จำหน่ายอันนี้ก็คือคัดลูกไม้ออกมาดูฟอร์มเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ฮะใช่
ตรงนี้ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์ค่ะเพื่อนๆดูสิดูนพเก้าสิคะ ทำไมสวยอะไรอย่างนี้ ดูนารีบุรพานี่อยู่ทุกตู้เลยค่ะเพื่อนๆส่วนนี้นารีบุรพาเยอะมาก
เยอะเยอะเยอะฮะ
อันนี้ลูกไม้ไหมคะ
อ่าอันนี้เป็นนาลีแต่คือเขาไม่ป้าย
กลาย เขาไม่ป้าย
ใช่เขาไม่ป้าย
อ๋อนี่ขนาดไม่ป้ายเขาก็สวยเนาะ
เขาไม่ป้ายฮะ
และเขาไม่เหมือนนารีด้วยนะเหมือนเขากลายออกมาเนาะ
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่
สวยมากเนี่ยสวยมาก โอ้ดูบอลแต่ละต้นค่ะเพื่อนๆค่ะดูบอลแต่ละต้น ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังมาสวนนี้ไม่ผิดหวังใครอยู่ใกล้ แวะเข้ามาชมกันค่ะถ้าไม่เห็นของจริงนะตะลึงตึงๆเลยจะบอกให้
ได้มาสอบถามได้ มาสอบถามได้ฮะ
มาสอบถามได้โทรมาสอบถามก่อนนะคะถ้าจะเข้ามาที่สวนเข้ามาง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆโอเคชมตู้ต่อไปค่ะ มาชมตู้นี้ค่ะเพื่อนๆค่ะตู้นี้นะคะ4ต้นใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
4ต้นในตู้นี้เพิ่งจะรับรางวัลมาหมาดๆเลยนะคะมีถ้วยการันตีมาหมาดๆเลยค่ะของสวนนี้นำบอนเข้าประกวดเมื่อวันที่19ที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ฮะ
ได้มา4ถ้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
4ถ้วยรางวัลค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าต้นไหนบ้างนะคะอ่ะ ต้นแรกคือต้นไหนเอ่ย
ต้นนี้คือพัทยา
ต้นนี้นะคะพัทยานะคะนี่ก็คือเอาไม้ค้ำออกแล้วเนาะ
ได้ ใช่เอาไม้ค้ำออก
ต้นนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะอันนี้เขาได้รางวัล ใน
ที่หนึ่งฮะที่หนึ่งประเภท
ที่หนึ่งเลยนะคะ
ใบกลมฮะ
ประเภท ใบกลมความสูงกำหนดไหมคะ
ใช่ อ่าอันนี้ไม่นะคะเพราะว่า มันก็
ก็คืออยู่ในกลุ่มประเภทใบกลมนะคะ
ใช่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 ฮะใช่
เป็นประเภทใบกลมนะคะ
ใช่
ต้นนี้เขามีกี่ใบคะทั้งหมด
นี้หลุดไปสองใบแล้วฮะ
หลุดไป2ใบ
ฮะทิ้ง
หลังจากกลับมาจากประกวดใช่ไหมคะโอ้
ใช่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  <laughs> หลุดไปสองใบแล้วฮะ
อุ้ยตายแล้วน่ารักจังเลยน้องขา ประกวดได้รางวัลแล้วหลุด <laughs> ไม่หลุดก่อนไปประกวดค่ะอันนี้รางวัลที่1เลยนะคะต้นนี้ค่ะโอ้
<laughs> ใช่ ใช่ พัทยาฮะ
ดูสิรางวัลการันตีให้รู้ว่าบอนสวนนี้สวยขนาดไหนค่ะเพื่อนๆนี่คือพัทยาต้นนี้ได้รางวัลที่1มาค่ะถ้วยการันตี
ใช่ฮะใช่ใช่
และต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้ประเภท ใบยาวฮะ
ประเภ ทใบยาวนะคะ
ครับได้
โอ้ยดูสีเขา
ที่ ที่สี่ฮะอันนี้
ได้ที่4นะคะประเภทใบยาวเนาะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
เขามีชื่ออะไรเอ่ย
ยังฮะยังไม่มี
ยังไม่มีชื่อด้วย
เป็นลูกไม้ฮะจะเป็น
เป็นลูกไม้ของสวนเรา
ใช่ฮะจะใบหนา
อ๋อ
กระดูกจะเด่นฮะ
กระดูกสีน้ำตาลค่ะเพื่อนๆน้ำตาลเข้มค่ะใบหนาค่ะใบหนาจริงๆหนาเหมือนพลาสติกเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ใช่ ใบหนา <laughs>
อ๋ออันนี้ได้รางวัลที่4นะคะ
ใช่ฮะ
อันนี้ก็ถอดไม้ค้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถอดถอดถอดออก
อันนี้ใช่ชนิดเดียวกันไหมคะต้นถัดมานี่
อ่ะใช่ฮะใช่
ใช่ชนิดเดียวกันนะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
แต่เรานำต้นนี้เข้าประกวดเนาะ
ใช่ฮะอันนี้ยังเล็กเล็กไป
ต้นนั้นยังเล็กอยู่
ยังเล็กอยู่
อย่างนี้มีไซส์จำหน่ายไหม
ยังฮะยัง
ยังนะคะ
ใช่
เป็นบอนของสวนนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบนะโทรมาจับจองได้ค่ะโทรมาจับจองได้เนี่ย
ใช่
สวยเด่นเลยค่ะดูบ่างหูเขา เนี่ยบ่างหูเขาจะออกสีแบบนี้ค่ะเพื่อนๆทุกใบเลยนะคะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆดูแล้วกระดูกน้ำตาลเข้มเด่นชัดมากเลย
ใช่กระดูกจะชัดฮะ
ดูความสวยของเขา โอ้ตายแล้วสวยมาก แล้วมาต้นนี้ค่ะ
เนี่ย ต้นนี้ ใบกลมฮะพัทยา
อันนี้ได้ใบกลมเหมือนกัน
ใช่ฮะ
อันนี้คือพัทยา
ได้ที่ ที่สามฮะอันนี้
อันนี้ได้ที่3นะคะ
ใช่ฮะแต่เขาก็จะแบบ ป้ายออกมา มันจะต่างกับพัทยาไอ้ต้นนั้นละ
ต้นนี้ก็พัทยานะคะเพื่อนๆนี่ก็พัทยาค่ะ
ใช่ฮะ แต่อันนี้จะกลายแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นพัทยากลายออกมานะคะซึ่งมีแบบ
ใช่ฮะ มีป้าย
มีกัดสีมีป้ายขึ้นมาเนาะ
ใช่ฮะใช่
อ๋อเขาคงได้ตรงนี้นะคะ
<laughs>
เขาคงได้เพราะตรงนี้พัทยาป้ายค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะถ้วยรางวัลการันตีค่ะต้นนี้ นี่คือต้นที่3ค่ะเท่ากับว่าที่สวนนี้ได้พัทยา2ต้นเนาะ
ใช่ ใช่ฮะ
ต้นหนึ่งคือพัทยาปกติ
ใช่
ต้นหนึ่งพัทยากลายมีป้ายโอเค
จะกลายออกมามีจากป้าย
อ่ะต้นที่4คือต้นไหนเอ่ย
อันนี้ได้ที่สาม
อันนี้ได้ที่3
อันนี้ ครับเป็นใบยาวฮะ
เขา อันนี้ก็บอนใบยาวเขามีชื่ออะไรคะ
ใช่ฮะ ลูกไม้ลูกไม้ค่ะ
นี่ก็ลูกไม้ลูกไม้ของที่สวนนะคะ
ใช่ ใช่แต่มันจะดกมากใบเยอะ
อ๋อ
นะฮะ ฟอร์มมันจะสวยดีแบบชั้นมันได้ฮะ
นี่คือ เขาไม่ใช่หน่อเป็นใบดกของเขาที่เขาไม่ทิ้งใบ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
โอ้ไม่น่าเชื่อ
ดูเดี๋ยว
นี่ก็ใช่เนาะ
ใช่ฮะตั้งแต่เล็กเนี่ยฮะปลูก
นี่ค่ะไม่ทิ้งใบเลยเพื่อนๆดู
ตั้งแต่ใบแรก
อ๋อมีหน้าล่ะ มีหน้าล่ะเขาถึงได้อันนี้ได้รางวัลที่ 3รางวัลที่3
ใช่ฮะ ใบยาวฮะ
ประเภทใบยาว
ใช่ครับใช่
ประเภทใบยาวใบดกใช่ไหมคะ
อ่าใบมันแล้วแต่ฮะถ้าเกิด คนส่งนะฮะแล้วแต่เจ้าของส่งอะฮะ ก็จะเลือกเลือกกันมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ยจังหวะไปโดนใจกรรมการ
<laughs>
อู้แต่ก็เรื่องจริงค่ะดูค่ะใบดกมากเขาไม่ใช่แตกหน่อออกมานะคะเพื่อนไม่ใช่แตกหน่อไม่ใช่การแตกหน่อค่ะ
ใช่ครับไม่แตก
ไม่ใช่ลูกของเขานะคะเป็นใบที่เขาไม่ทิ้งใบเลย
ใช่ใช่
แล้วก็เรียงระดับชั้นขึ้นมาเนาะ
ใช่ใช่
เขาเรียงระดับชั้นขึ้นมาค่ะเพื่อนๆดูค่ะ ซึ่งสวยมาก สวยมากหายใจไม่ออกขออนุญาตเนาะ
<laughs> เอาเลยค่ะ
โควิดไปแล้ว <laughs>
<laughs>
อันนี้ก็คือพัทยา
ใช่ค่ะ
โอ้ยสวยมากอ่ะ
พัทยาเหมือนกัน
อันนี้เป็นอะไรคะลูกไม้
ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้
ใช่
พาเพื่อนๆชมไปแล้วนะคะต้นนี้ค่ะต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่3มาค่ะมีถ้วยการันตีค่ะเป็นลูกไม้ของสวนนะคะแล้วก็ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆต้นนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นลูกไม้ของสวนค่ะ ได้ถ้วยรางวัลการันตีมาแล้วแล้วก็พัทยาค่ะบอกเลยพัทยาสวนนี้สวยทุกต้นค่ะมีแบ่งปันค่ะเพื่อนๆค่ะใครชอบต้นไหนก็โทรมาสอบถามต้องการต้นไหนโทรมาสอบถามต้นข้างในคือลูกไม้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยมาก
เป็นลูกไม้
สีเด่นมากเลย นี่ก็ลูกไม้
ใช่ค่ะลูกไม้ นี่จะสีหวานหน่อย
นี่ก็ลูกไม้ นี่สองต้นนี้คล้ายๆกันนะคะ
อ่าผ่ามาแล้วฮะ
อ๋อผ่ามาแล้วนะคะอันนี้มีดที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ใช่ค่ะ มีดแรกค่ะ
นี่มีดแรก
แต่ยังไม่ได้จำหน่ายออกไปเลย
อ๋อ
<laughs> ยังค่ะเพราะผ่าดูความนิ่งเขาก่อน
ผ่าดูความนิ่งก่อนใช่ไหมคะนี่มีดแรกค่ะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
แต่ก็สองต้นนี้เขาก็มีส่วนคล้ายกันมาก
อ่าใช่ตั้งเป็น
มาอีกตู้หนึ่งค่ะเพื่อนๆตู้นี้ค่ะ ตู้นี้ก็จะมีทั้งบอนไซส์จำหน่ายแล้วก็บอนแม่พันธุ์
ใช่
อันนี้คือ
ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้นะคะ นี่จะออกสไตล์ผีเสื้อปะคะ
<laughs> ไม่แน่ใจค่ะ
<laughs> อุ้ยสวยอ่ะ
หู
สวย
เขาจะเริ่มสีขาวค่ะ
นี่นะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็ใบดกนะเนี่ย
แบบนี้ ใช่ครับใช่
หรือว่าเขาแตกหน่อ
ไม่ได้แตกหน่อครับดกดกความดก
ไม่แตกหน่อโอ้โหดกมากเลยอ่ะ ดูค่ะ ดูไม่ทิ้งใบเลยตั้งแต่ใบเล็กๆเลย
ใช่ฮะใช่
ดูค่ะ เขาไม่ทิ้งใบเลยค่ะ
ยังไม่ทิ้ง
สวยอ่ะ ดูค่ะเพื่อนๆดู
แต่นี้อาจจะโดนแดดแรงก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ วางหูเขาสวยมากเนาะ
ใช่ค่ะ
ทรงใบก็แปลก
ก็จะป้ายๆนิดนึง
ทรงใบออกมาป้ายๆ
ใช่
สวยมาก
จะผึกๆใช่ฮะ
นี่ลูกไม้ของที่สวนไหมคะ ลูกไม้สวนนี้ก็สวย อ๋อ ตรงนั้นเป็นไซส์จำหน่าย หรือว่าเรา
อันนี้
คัดออกมาดูฟอร์ม
คัดออกมาก่อนฮะ
คัดออกมาก่อนนะคะ
ใช่มีนพเก้า เก้าทับ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีไซส์ที่แบบจำหน่ายปนๆมาบ้าง
ค่ะ
ใช่ฮะ
ถ้าแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาที่สวนเนี่ยคือเราจะได้เปรียบอย่างนะคะ เราสามารถเห็นต้นแม่ของเขาเนาะ
ใช่ ใช่
เห็นต้นแม่ของเขาเห็นต้นที่เขาออกมีฟอร์มเต็มออกฟอร์มเต็มที่เนาะ
แล้วก็มาเลือกดู ใช่ ใช่ฮะ
ว่าเขาสวยประมาณไหน แล้วลูกเราก็สามารถตัดสินใจ
ใช่
แบบซื้อลูกเขาได้ง่ายๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เห็นความสวยของแม่เขาก็จะไม่ผิดหวัง
ใช่
เพราะยังไงอะจากสวนนี้แม่สวนนี้ลูกสวนนี้ยังไงก็ไม่แตกต่างเนาะ
ใช่ใช่ฮะ
ความสมบูรณ์แบบมันก็จะตามมาค่ะ แนะนำเพื่อนๆค่ะ ท่านใดอยู่ใกล้สามารถมาสอบถามได้ แวะเข้ามาชมกันได้ค่ะ สวนขวัญชลีบอนสีค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ มาตู้นี้ค่ะเพื่อนๆตู้นี้เป็นไซส์จำหน่ายค่ะเพื่อน
พอดี ลูกค้ามาไปบ้างเมื่อเช้า
ๆนี่ใช่ไหมคะ โอ้ยไซส์จำหน่ายมีหลายตู้ไหมคะเนี่ย
ตอนนี้เหลืออยู่3ตู้แล้วค่ะหมด
เหลืออยู่ 3ตู้เนาะเหลืออยู่3ตู้ค่ะเพื่อนๆค่ะรีบมากันนะบอกเลยว่าบอนสวนนี้เพื่อนๆไม่ผิดหวังค่ะอย่างนี้เขามีชื่อไหมคะ
ลูกไม้ฮะ
นี่ลูกไม้นะคะส่วนมากอยู่ตรงนี้เป็นไซส์จำหน่ายเป็นไซส์จำหน่าย
ใช่
ส่วนมากเป็นบอนมีชื่อหรือว่าบอนลูกไม้คะ
ลูกไม้ด้วยมีชื่อด้วยฮะ
คละกันอยู่นะคะ
ชะคละคละกันอยู่ฮะ
คละกันอยู่บอนมีชื่อตรงนี้มีชื่ออะไรมั้งคะ
อันนี้จะเป็น วาสนาดี
อันนี้วาสนาดีบอนที่สวนนะคะอย่างวาสนาดีนี่ไซส์นี้เราเปิดจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ ถ้าอยู่หน้าสวน200
200
ใช่
โอ้ยเพื่อนๆค่ะวาสนาดีค่ะเราพาเพื่อนๆดูไซส์ตั้งแม่เขาแล้วนะคะดูต้นแม่เขาไปแล้วค่ะดู ราคาเบาค่ะ200 บาทค่ะ นี่ก็ใช่ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นลูกไม้กาบฮะแต่ก็สวยนะฮะ
อันนี้ลูกไม้กาบนี่ก็ลูกไม้ของสวนเนาะ
ใช่ ใช่ฮะ
อย่างนี้ไซส์นี้เปิดราคาไว้ที่
เท่ากันฮะ
เท่ากันนะคะ 200แล้วต้นนี้ค่ะต้นนี้
200 ลูกไม้ฮะ
นี่ก็ลูกไม้
ใช่
อันนี้มีจำนวนเยอะไหม
ตอนนี้เหลืออยู่แค่ไม่กี่ต้นแล้วมั้งฮะ
โอ้ยเนี่ยใครเร็วได้ก่อนค่ะบอกเลยค่ะว่าลูกไม้ต้นนี้
<laughs>
เด่นมากเลยค่ะเนี่ย เด่นมากเลยไซส์นี้ก็ราคาเท่ากันไหมคะ
ใช่ใช่ฮะเท่ากัน
เท่ากันราคาเริ่มต้นอยู่ที่200 บาท
ส่วนอันนี้จะเป็น
ถูกไหมคะ อันนี้บอนใบไผ่หรือบอนใบยาว
ใบไผ่ฮะ ใบไผ่ฮะใบไผ่ใช่
ใบไผ่นะคะ มีชื่อไหมคะ
ไม่มีฮะไม่มี
ไม่มีนะคะ200 เหมือนกัน
แต่ก็ ใช่ฮะ
บอนใบไผ่เป็นลูกไม้ของที่สวน
ใช่ลาโตจะสีแดงสวยฮะสวย
นี่นะคะ เพราะว่าบอนใบไผ่อย่างที่บอกค่ะเพื่อนๆบอนใบไผ่นี่เขาจะกัดสีเด่นมาก
ใช่
เด่นกว่าบอนใบกลมบอนใบยาวเนาะ
ใช่ใช่ฮะ
จะเด่นแน่นอนมันเป็นเอกลักษณ์ของบอนใบไผ่เลยค่ะเพื่อนๆกัดสีนี่สวยมาก แล้วต้นนี้ค่ะมีชื่อไหม
อันไหนฮะ
นี่ค่ะนี่ค่ะมีชื่อไหมเนี่ย
อันนั้นเก้าทับแต่เขาไม่ป้ายฮะเขาไม่ป้าย
อันนี้ก้าวทับอ๋ออันนี้คือก้าวทับไม่ป้ายนะคะ
ไม่ป้ายฮะไม่ป้าย
ตรงนี้มีอยู่หลายต้นอย่างก้าวทับไม่ป้ายนี่เปิดราคาไปที่ไหนคะ
ใช่ ถ้าไม่นั่นแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนเนี่ยหรอกคะเพราะว่า เขาจะสีเขียวอะเป็นพื้นๆแบบ
ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆตรงนี้ค่ะตรงนี้ที่เราให้ดูอยู่นี่มีทั้งบอนมีชื่อแล้วก็บอนลูกไม้ค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่200 บาทค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะให้เพื่อนๆดูชอบต้นไหนโทรมาสอบถามกันค่ะชอบต้นไหน โทรมาสอบถามกันได้ราคาเบาๆค่ะบอกเลยนะคะว่าบอนสวนนี้ ต้นแม่สวยมาก <laughs> และนี่ค่ะต้นนี้มีชื่อไหม
ศิลาหุ้มทองฮะ
นี่ศิลาหุ้มทองเนาะอันนี้คือหน้าชมพูอย่างนี้เขาเรียกหน้าเทพไหมคะ
ใช่ น่าจะใช่อะนะคะเพราะว่าถ้าเป็นหน้าแบบไม่นี่ธรรมดาจะเป็นแบบนี้ฮะ
นี่นะคะ
ใช่ถ้าเป็นหน้าธรรมดา
นี่คือหน้าธรรมดาเนาะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าแบบสีชมพ
กาดสีชมูพู
ใช่ใช่
อย่างนี้เรามีไซส์จำหน่ายไหม
หมดค่ะหมด
หมดนะคะ
ไซส์นี้หมด
อ๋อและนี่ค่ะนี่เขาชื่ออะไรเอ่ย
ลูกไม้ฮะ
นี่ลูกไม้เหรอ
ใช่ฮะเป็นลูกไม้
โอ้ยทำไมเม็ดแดงเด่นจังเลยบอนใบกลมก้านดำค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ
เม็ดแดงฮะ เป็นใช่ฮะ
อย่างเงี้ยโอ้ยใครชอบแนวนี้
คือเม็ดสีเขาจะจัดหน่อย
สวย เนาะเม็ดเด่น
เด่นฮะ
เด่นมากเลยค่ะนี่ค่ะเม็ดเขาเด่นมากแล้วต้นข้างในค่ะ
จะเด่น อันนี้คือวาสนาดีฮะ
วาสนาดีเนาะบอนที่สวนเนาะ
แต่ แต่เขาจะแบบอันนี้จะกายเยอะหน่อยอันนี้จะป้ายเยอะหน่อย
อันนั้นจะป้ายเยอะนะคะ
<laughs>
อันนั้นก็คือชายชน
ใช่ครับ
ดูค่ะเพื่อนๆค่ะดูชายชนสวนนี้ใครที่ยังตามเก็บชายชนอยู่นะคะตอนนี้สามารถแบบจับต้องได้เลยราคาเขาเบาลงเยอะค่ะ
<laughs> ใช่ฮะ
บอกเลยสวนนี้ไม่ผิดหวังค่ะถ้าใครยังตามเก็บชายชนอยู่นะคะราคาเบาๆค่ะสวนนี้ไม่ผิดหวังค่ะสวยมากไปชมตู้ต่อไปค่ะ
เนี่ย
ปกติแล้วช่องทางจำหน่ายของสวนนี่จำหน่ายทางไหนมั้งคะหน้าเพจหรือว่ายังไงคะ
หน้าเฟซฮะ
หน้าเฟซนะคะ
ใช่ฮะแต่ก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่เพราะว่าไม่ทันเหมือนกัน
อ๋อช่องทางจำหน่ายคือปกติแล้วหน้าเฟซนะคะ
ใช่ฮะใช่
เพื่อนๆขานี่ค่ะ
อันนี้คือต้นแม่ฮะ
นี่คือต้นแม่เนาะ
ใช่ฮะ
โอ้ย สวยอะ ใครชอบแนวนี้บ้างคะนี่ค่ะนี่แม่เขา นี่คือลูกเขาค่ะอย่างนี้เปิดราคาไว้ที่
200ฮะ
200 บาทอย่างนี้มีเยอะไหมคะ
ใช่ฮะ ก็พอมีอยู่ฮะหลายๆตู้ใช่
ก็พอมีนี่มีดเท่าไหร่เหรอคะเนี่ย
มีดแรกฮะ
นี่มีดแรกเหรอ
ใช่
เบาๆและสวยค่ะสวยเนี่ยสวยมากเนี่ยดู นี่แม่เขา
ใช่ฮะ
นี่ลูกเขาราคาเบาๆแล้วมีต้นไหนคะอันนี้มีชื่อไหมเนี่ย
ใช่ครับ
มีชื่อไหมคะ
ไทยนิยมฮะอันนี้
อันนี้ไทยนิยม
ใช่
ตรงนี้ก็เป็นไซส์จำหน่ายค่ะบอนกาบนั้นมีชื่อไหมคะ
บอนกาบสีขาว
บอนกาบ ค่ะ บอนกาบเนี่ย
อันนี้นะครับ
มีหลายต้นเลยนี่ค่ะ
อันนี้ชื่อบุญครองทรัพย์ฮะ
บุญครองทรัพย์ที่เราพาดูต้นแม่ไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ
บุญครองทรัพย์ค่ะเพื่อนๆต้นนี้ค่ะที่เราพาเพื่อนๆดูต้นแม่ไปแล้วนะไซส์นี้เปิดจำหน่ายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
ดอกขาว 200ค่ะ
200 บาท
ใช่ใช่มันจะเป็นขาวขาว
ถ้าใครชอบแนวนี้นะคะบริสุทธิ์บริสุทธิ์หน่อยค่ะตรงนี้เป็นบอนกาบค่ะบอนกาบเนี่ยส่วนมากก็ต้องใส่กระโจมเอาไว้เนาะ
ใช่ใช่ฮะใช่
แต่ บางชนิดก็จะแข็งแรงเนาะ
ใช่ฮะ ถ้าใบหนาๆนี่จะ
จะแข็งแรงไม่ต้อง
ใช่ฮะใช่
เอาเข้าไปไว้ในกระโจมก็ได้
ใช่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 ฮะ
เลี้ยงแบบบอนปกติอะเนาะ
ใช่
ตรงนี้ค่ะบุญครองทรัพย์ค่ะเพื่อนๆมีไซส์จำหน่ายค่ะแล้วก็ราคาเบาๆค่ะตรงนี้ และอันนี้ล่ะคะใบจุดๆนี่
ลูกไม้ฮะ
อันนี้ก็ลูกไม้เหรอ
ใช่ฮะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 200โทรมาสอบถามกันค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่200มาอีกตู้หนึ่งค่ะตรงนี้ก็เป็นไซส์จำหน่ายใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ฮะมีพรหมคีรี
พรมคีรีอันนี้ ใบเขียวจุด
ไทยนิยมฮะ
อันนี้ก็คือไทยนิยมเนาะ
ใช่ฮะใช่
อย่างไซส์นี้เปิดราคาที่
อ่าเท่ากันฮะ200ใช่ฮะแต่มันยังเล็กอยู่
200 พรมคีรีไทยนิยมอันนี้มีชื่อไหม
ปราสาททองฮะ
ปราสาททอง
ใช่
ราคาก็เท่ากันเหรอ
ใช่ใช่ฮะเท่า
โอ้และนี่ค่ะ
อันนี้ ลูกไม้ฮะ
อันนี้ลูกไม้
ใช่ฮะ
ลูกไม้แบบนี้มีอยู่หลายต้นเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะให้ดูนะคะตรงนี้ค่ะราคาเริ่มต้นที่200
ใช่ฮะใช่
บาทแทบจะทุกกระถางเลยนะคะ 200 บาทค่ะตรงนี้ค่ะบอนมีชื่อคละอยู่กับบอนลูกไม้ค่ะราคาเบาๆค่ะส่วนนี้
ใช่ฮะใช่ ใช่
ถ้าท่านใดสนใจโทรมาสอบถามกันค่ะ
ที่นี่จะวาสนาสมประสงค์จะเยอะหน่อย
สมประสงค์จะเยอะหน่อยเนาะนี่โอ้นี่ค่ะนี่ค่ะเราพาเพื่อนๆดูต้นแม่ไปแล้วนะคะนี้บอนราคาเบาๆจับต้องได้ค่ะสะสมเลยค่ะอนาคตข้างหน้าไม่ผิดหวังหรอก
ใช่ ใช่ ใช่
จริง ใครบอกว่าบอนราคา drop ลง
<laughs>
ไม่จริงเลยนะคะ จะ drop ลงแค่ไหน เขาก็ไปได้ของเขาเรื่อยๆ ไม่ใช่ไม่แป๊กนะคะ บอนไม่แป๊กค่ะ บอกเลยสวนทำไม่ทันค่ะ
ค่ะ
<laughs> ทำไม่ทันค่ะส่วนนี้จำหน่ายหน้าสวนแล้วก็ทางเฟซ2ช่องทางนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถ้าสนใจต้นไหนโทรมาสอบถามกันค่ะ บอนราคาเบาๆนี่ก็คือต้นที่ให้ดูเมื่อกี้เนาะ
ใช่ครับใช่ฮะมีหลายต้นฮะ
เนี่ยสวยมาก สวยมาก เนี่ย มีอยู่หลายต้นนั่นก็ใช่
<laughs> ใช่ฮะ
นู่นก็ใช่
ใช่ฮะใช่
โอ้โอเค หมดยังคะเราชมหมดยัง
น่าจะหมดแล้วฮะนอกนั้นก็เป็นแม่พันธุ์หมดแล้ว
อ๋อ โอเค วันนี้ถือว่าเราโชคดีค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมบอนและไม่ผิดหวังค่ะบอนสวยๆของสวน
ขวัญชลีค่ะ
ข วัญชลีบอนสีค่ะเพื่อนๆสวนขวัญชลีบอนสีค่ะ โอ้ยสวยทุกต้นบอกเลยนะคะ ว่าสวยทุกต้นแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าท่านใดอยู่ใกล้ค่ะ ปักหมุดมาที่วัดไผ่เหลืองค่ะอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ไผ่เหลืองฮะ
ถ้าเราเข้ามาชมที่สวนได้นะคะ เราจะเห็นแม่พันธุ์สวยๆแล้วก็ตัดสินใจซื้อลูกเขาได้ง่าย แต่ถ้าเกิดท่านใดอยู่ไกลไม่สะดวกก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณขวัญมากนะคะ ที่พาเราเยี่ยมชมวันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลย
ค่ะ
พาชมบอนสวยๆวันนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วโอกาสหน้าจะพาเพื่อนๆมาชมใหม่นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะโอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ตามชมต่อค่ะ ว่าคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปชมบอนสวยๆที่ไหน เข้าตลาดไหนเช็คราคาที่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ